S F Brandname.
แบรนด์เก่าแก่อันทรงคุณค่า ผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการอุตสาหกรรมแฟชั่นไปตลอดกาล คลิปนี้ SF Brandname รับซื้อฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้มือสอง จะขอพาเพื่อนๆ ไปเปิดประวัติความเป็นมาของแบรนด์สุดหรูกับโลโก้ ซี ดี และลายโมโนแกรมอันเป็นเอกลักษณ์ Dior Dior หรือ Dior มีจุดเริ่มต้นมาจากชายฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าคริสเตียน ดิออร์เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ในครอบครัวชาวฝรั่งเศสที่ทำอาชีพขายปุ๋ย มีฐานะที่ร่ำรวย โดยพ่อแม่ของดิออร์อยากให้เขาทำงานเป็นนักการทูต แต่ขัดกับความชอบของเขาอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่เขาชื่นชอบนั่นก็คืองานศิลปะ เขาหมั่นฝึกฝนการวาดรูปจนรูปของเขาขายได้ พ่อจึงใจอ่อนยอมซื้อแกลเลอรี่ให้เขาเพื่อให้ดิออร์ได้ขายงานศิลปะที่เขารักที่นั่น จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจครั้งใหญ่ The Great Depression จนทำให้ธุรกิจที่บ้านล้มละลาย และแกลเลอรี่ของเขาก็ถูกปิดตัวลงด้วยเช่นกัน แต่ด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ดิออร์เดินทางสู่สายแฟชั่นอย่างเต็มตัว เขาเริ่มจากการรับจ้างออกแบบหมวกขายให้กับโอสโกตู ซึ่งหมวกที่ดิออร์ออกแบบได้รับความนิยมไปอย่างมาก จนทำให้ผลงานเข้าตาโรเบิร์ต สปิเก้ซึ่งเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังในขณะนั้น โรเบิร์ตได้ชวนดิออร์ไปทำงานเป็นนักออกแบบประจำให้กับเขา ตอนนั้นดิออร์มีอายุ สามสิบสาม ปีแล้ว ซึ่งถือว่าเริ่มต้นค่อนข้างช้าในเส้นทางแฟชั่นดีไซเนอร์ แต่ผลงานของเขากลับมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับสู่วงกว้าง แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดิออร์ต้องวางมือจากการเป็นดีไซเนอร์ เพราะถูกเรียกไปเป็นทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สอง ปี พอเขาปลดประจำการก็มีอายุ สี่สิบ ปีเข้าไปแล้ว แต่เขายังไม่ละทิ้งความชอบที่จะสานต่อในเส้นทางแฟชั่น ดิออร์ได้ทำงานเป็นผู้บริหารให้กับบริษัทบูแซกอยู่ประมาณพักใหญ่ๆ จนเขารู้สึกอยากเปิดห้องเสื้อเป็นของตัวเอง เลยออกมาตั้ง The House of Dior ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นจุดถือกำเนิดแบรนด์ Dior อย่างเต็มตัว โดยได้รับการสนับสนุนด้านการเงิน จากมาเซลบูแซกที่เป็นเจ้านายเก่าของบริษัทที่เขาบริหารอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นหนึ่งปี เขาก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการแฟชั่นเป็นอย่างมากด้วยคอลเลกชันแรกของเขาที่มีชื่อว่า New Look ที่มีลักษณะเสื้อไหล่แคบ เอวคอด และกระโปรงบาน ซึ่งฉีกแนวจากแบบเดิมๆ ที่เสื้อไหล่กว้าง และกระโปรงทรงตรง หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ นั่นก็คือน้ำหอมที่เป็นที่รู้จักกันมาจนถึงปัจจุบัน อย่างน้ำหอมมิสดิออร์สินค้าของเขาได้รับความนิยมไปอย่างมาก จนทำให้ดิออร์กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นในสมัยนั้น จนได้ขึ้นปกของนิตยสารไทม์และยังเคยได้อีฟเซงลอลอง มาร่วมงานเป็นดีไซเนอร์ให้อีกด้วย กระทั่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โลกก็ได้สูญเสีย ผู้นำแฟชั่น อย่างคริสเตียนดิออร์ไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัยเพียง ห้าสิบสอง ปีเท่านั้น ด้วยโรคหัวใจกำเริบอย่างกระทันหัน สรุปแล้วได้เป็นเจ้าของแบรนด์ดิออร์ในชีวิตของเขาเพียง สิบเอ็ด ปีเท่านั้น หลังจากนั้นบริษัท แอล วี เอ็ม เอช ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์หรูจากฝรั่งเศสอย่างหลุยส์วิตตอง ได้เข้าซื้อไวลอตกรุ๊ปที่ถือหุ้นใหญ่สุดของดิออร์จากนั้นในปี สองพันสิบเจ็ด บริษัท แอล วี เอ็ม เอช ของเบอร์นาร์ด อาร์โนได้เข้ามาซื้อหุ้นดิออร์เพิ่ม ทำให้แบรนด์นี้ได้กลายไปเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ ภายใต้อาณาจักรของ แอล วี เอ็ม เอช ดิออร์ก้าวเข้าสู่บริษัทแบรนด์หรูที่มีมูลค่าสูงถึง แแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือราวๆ สองจุดแปดสี่ ล้านล้านบาท และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ จากกิจการห้องเสื้อเล็กๆ เมื่อ เจ็ดสิบสอง ปีที่แล้ว มาจนถึงตอนนี้ห้องเสื้อที่ว่านี้กลายมาเป็นอาณาจักรแฟชั่นที่มียอดขายหลักล้านล้านบาท แม้จะเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น แต่เขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ คริสเตียน ดิออร์ คลิปหน้า SF Brandname จะ พาไปรู้จักแบรนด์ไหน
S F
นั้นกดติดตามไว้รอเลยครับ
Brand Name Simply Smarter Shopping.